I Jack Channel.
สวัสดีครับ มาพบกับช่อง I Jack Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ก็พาทุกคนกินรสนี้ไปนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินรสกิมจิครับ แล้วก็จะมีรสไข่มุก แล้วก็รส spicy chicken นะครับ แล้วก็สุดท้ายรสชีสนะครับ โอเค ไปกินกันเลยครับทุกคน ก็รสไข่มุกเขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ไข่มุกนั่นเองครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ก่อนนะครับ ไข่มุกไข่มุก ก็เดี๋ยวคนไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามา
กินแห้งเสร็จแล้วก็ไปกินน้ำกันนะครับ เนี่ยเราจะมากินรสชีสก่อน คลิปที่แล้วโอ้โหแบบโคตรเผ็ดเลยอ่ะ อันนี้รสชีสนะครับ รสชาติก็จะหอมชีสแล้วก็โหเผ็ดนำเลยครับ โหเผ็ดอีกแล้ว อร่อย โอ้โห เผ็ด เผ็ดมากตัวนี้ นี่ครับ ก็จะมีความแบบเผ็ดนำแล้วก็จะมีแบบออกกลิ่นชีสชีสอร่อยรสต่อไปก็จะเป็นรส <coughs> Spicy Chicken ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นแบบเส้นปกตินะครับ เส้นสีขาวปกติ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน <coughs> ความเผ็ด ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวรสไข่มุกเราจะเป็น สุดท้ายนะครับ จะกินสุดท้ายเพราะมันจะเป็นเหมือนของหวานหรือเปล่า เดี๋ยวไว้ลองกินสุดท้าย <coughs> แล้วก็ จะมากินรสกิมจินะครับ ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นแบบซุปนะครับ จะมีน้ำส่วน2รสชาตินี่ครับ ก็จะเป็นแบบแห้ง อันนี้ก็จะเป็นแบบ ซุป เราขอชิมน้ำก่อนนะครับ ร้อน ก็ระดับความเผ็ดก็จะลดลง ตัวนี้เผ็ด โห ตัวนี้เผ็ด
1 ล้าน Ghost Pepper ระดับเผ็ดอยู่ที่1 ล้าน ส่วนตัวนี้ระดับเผ็ดอยู่ที่350,000ส่วนตัวนี้ระดับเผ็ดอยู่ที่350,000
เรามากินตัว นี้กันอีก <coughs> โอเค ตัวสุดท้ายที่ อยากจะลองมากๆนะครับก็คือ
ตัว spicy อะไรเนี่ย นะครับ เป็นรสไข่มุกนะครับ ไมโบบ้าเหรอ
I'm hot หรือจะกินแบบ I'm cool ก็ได้นะครับ จะกินได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะครับ อันดับแรก นี่นะครับ เขามีหลอดมาให้ด้วย เดี๋ยวขอขยับน้องๆไปข้างๆก่อน อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้ย ขออนุญาตคนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวขอกินเส้นก่อน ซดน้ำก่อน <laughs> หวานหวาน มีกลิ่นเหมือนนม เดี๋ยวขอกินเส้นก่อนนะ ไม่ไหวครับ เลี่ยนๆ ขอดูดไข่มุกนะครับ ใช่ไหม ไข่มุกก็คือไข่มุกเลยอ่ะ ร้อนร้อน ก็ รสชาติก็ได้อยู่ มั้ง เดี๋ยวขอมากินตัวนี้ก่อน รสชีสอร่อย <coughs> โอ้ รสชีสอร่อยมาก โอเค ก็ได้ชิมไปทุกรสแล้วนะครับ ตั้งแต่รสตัวนี้นะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็ ผมให้ตัวนี้นะครับ อร่อยสุด แล้วก็ตามด้วยนี่เลย ตัวชีส แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ที่1นะครับ แล้วก็ที่2 ที่3 แล้วก็ที่4 แล้วก็สุดท้ายเลย ตัวนี้นะครับ ที่5 ก็ สำหรับวันนี้ขอจบ การกินไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าและคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ